ก็ ตามอ่านได้ทางทาง Twitter และ Facebook นะครับลอง search ดูก็เท่าที่รู้คือหลายคนอยากดูนะฮะอยากเข้ามาชมว่าเป็นอย่างไร
ครับ
เพราะว่าเห็นว่าดูแปลกและดูแปลกไปจากภาพยนตร์ที่เคยเห็นครับก็อยากก็เหมือนกับว่าคงคงอยากจะลองของใหม่ของแปลกดูบ้างครับ
ครับ แล้วกระแสดีขนาดนี้พี่ดำอยากให้ประสบการณ์ผีห่ากับคนไทยในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
คืออยากให้เป็นภาพยนตร์หนึ่งนะครับเป็นภาพยนตร์บันเทิงก่อนนะครับก็อยากให้เป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายนะฮะก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเท่าไหร่นักนะฮะเด็กๆก็ควรจะพิจารณาพ่อแม่นะฮะช่วยช่วยกันดูหน่อยเพราะอาจจะมีความรุนแรงอยู่บ้าง
ครับ ครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันอยากให้เห็นว่าตัวหนังก็มีครบรสฮะรักเศร้าโศกมีบู๊มีมีสยองขวัญและอื่นๆฮะ
ครับ อืม พี่ดำครับทำไม ถึงมีไอเดียเอาหนังผีห่าผีซอมบี้มาเป็น เพราะว่าเมืองไทยไม่เคยมีหนังเรื่องนี้ไอเดียมาจากไหนนะครับพี่ดำ
ไอเดียของภาพยนตร์เรื่องนี้มาจาก เอาเราเรียกว่าความตอนแรกมันมีหลายๆปัจจัยนะอันนี้ต้องเล่ามันจะมีสามปัจจัยหลักคือหนึ่งคือคือมีท่านพ่อ
ครับ ครับ ครับ
ท่านพ่อเคยทักว่า เรามีเซตอยู่ที่เมืองกาญเนี่ยทำไมเราไม่ลองทำหนังที่แตกต่างแต่อยู่ในเซตเนี้ย
อ่า
นะครับผมผมก็รู้สึกว่า ก็จริงด้วยฮะเรามีเซตที่เราถ่ายแต่เราถ่ายแต่หนังหนังทางประวัติศาสตร์หนังอิงประวัติศาสตร์แต่เราไม่เคยจะลองอะไรที่แปลกๆเกี่ยวกับกับที่ที่เรามีอยู่แล้วเราเห็นมันอยู่ทุกวันเราจะหาความแตกต่างจากตรงนั้นได้อย่างไรนะฮะสองคือผมมีพี่ที่รู้จักท่านหนึ่งพี่เต้งดีเจสไปเดอร์มังกี้ก็
ครับ อ่า
ก็ให้คำแนะนำตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมอยากทำหนังสยองขวัญแต่ก็ยังหาไอเดียไม่ได้เพราะมันเป็นปัจจุบันผมคิดถึงปัจจุบันตลอด
ครับ
พี่เขาก็แนะนำว่าทำไมไม่ลองทำสมัยอยุธยาพีเรียด
นี่
อ่าอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่เป็นเป็นอีกปัจจัยส่วนปัจจัยสุดท้ายคือผมมีเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันในมหาวิทยาลัยก็คนหนึ่งก็เป็นผู้กำกับหนังฮอลลีวูดทอมมี่วอโคล่าซึ่งทุกคนทำหนังเรียกหนังซอมบี้มาก่อนแล้วก็ทำกันมาเยอะมากเขาก็มาถามผมว่าเฮ้ยพวกเราอะชอบหนังแนวนี้กันมาตลอดทำไมทุกคนทำหนังแนวนี้หมดแล้วเหลือคนเดียวคือผม
ครับ ครับ ยังไม่ทำสักที
ใช่ก็ชวนก็เหมือนกับชวนอยากทำสิลองดูแต่ไอก็ผมก็บอกไอจะทำยังไงได้มันมันไม่มันไม่มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับยุคยูทำในยุโรปนะเขาก็บอกลองหาอะไรแปลกใหม่ดูนะฮะก็ผมก็เลยลองคิดลองค้นคว้าจนกระทั่งมาพบว่าเฮ้ยคำมันมีคำว่าผีห่าอยู่ซึ่งผีห่าเนี่ยแปลว่าผีที่แพร่โรคห่ามีในพจนานุกรมเลย
ครับ อืม ใช่
ผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะสมมากถ้าเราเอาส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เอามาดัดแปลงนะฮะแล้วแต่งต่อยอดมาน่าจะเป็นอะไรที่ที่ดูแปลกและสนุกดีครับ
สามปัจจัยรวมกันกลายเป็นที่มาของผีห่าอโยธยา
ใช่ครับ
เอาละครับน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมกันตอนสองทุ่มนะครับพี่เต้ยฮะมาถามพี่เต้ยดีกว่า
ครับ
พี่แหมกรี๊ดอื้อหือ
ครับ
พี่เต้ยนี่
สงสัยจะไม่ได้ตอบคำถามแล้วนะครับ
เออ พี่เต้ยนี่มีป้ายไฟยิ่งกว่านักร้องประกวดอีกนะครับ
พี่เต้ยประกวดประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ป้ายไฟเยอะเหลือเกิน
แอบไปประกวดมาครับ
พี่เต้ยได้ข่าวว่าอยู่ในอยู่ในกองถ่าย
ครับ
ของผีห่าอโยธยานี่จนสีกันสีกันถึงขนาดว่างานรับปริญญานี่โทรเรียกผีห่าผีห่าก็ไปแหละฮะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องชื่นชม พี อาร์ ของสหมากๆเลยครับ
ครับผม
เขา พี อาร์ ดีมาก แล้วไม่